เกษตรบ้านๆสวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะจะเป็นภาพบรรยากาศการเรียนรู้กระบวนการเปลี่ยนยอดอะโวคาโดค่ะ
จะเริ่มจากม่วงก้นม่วงแต่แอนถึงเวลาทานแล้วใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ แฮทไม่สามารถดูสีเวลาทานได้ ให้จับดูว่าถ้านิ่มตรงไหนสักนิดหนึ่งทานได้
นิ่ม อืม
ครับ ต้องนิ่มครับสีถ้าสีหน้าฝนมันสุกเขียว
เพราะว่าตอน เพราะว่าที่ซื้อไปอ่ะก็ซื้อเขียวเขียวเข้มๆอ่ะใช่ไหมแล้วก็ทิ้งไว้
ถ้าเป็นของนำเข้าจากต่างประเทศเนี่ยเขาเก็บ 60% แคบแก่ 60% ไม่สามารถเก็บ
อืม อืม
70 หรือ 80ได้
เพราะมันเดินทางไกล
ใช่เพราะนั้นมันจะสุกเขียวนี่ครับ
อืมค่ะ
คั่วมันจะออกเหลืองน้ำตาล
ปิงฮะตัวปิงมันจะต้องเหลืองมากครับ
อืม
เพราะฉะนั้นในชุดนี้ที่เราไว้หลายๆชุดเนี่ยผมว่าเก็บเดือนธันวาแน่นอน
อืม
ก็รอลุ้นอยู่ ครับ จะไม่ตรงกับถ้าไม่ตรงกับพบพระที่เดียวแฮกมีราคาหมด
อืม
จริงผมไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยแต่ผมใช้หลักการเนี่ยดินที่ผมจะปลูกเนี่ยนะผมใช้การฆ่าเชื้อราให้หมดก่อนเลยในดินผมใช้เมทาเล็กซิลเลยฆ่าเลยในวันที่ปลูกฆ่าทั้งหมดเลยแล้วก็ผมก็ใส่ปุ๋ยคอกนะธรรมดาขี้วัวลงไปหลังจากนั้นผมไม่ยุ่งอะไรเลยแต่ผมจะ ป้องกันไฟท็อปเนี่ย2 รอบ ก่อนฝน200 บาทใช้ได้เป็น10 ไร่เลย
200 บาท
มันถูกมากกิโลหนึ่งประมาณไม่200 กว่าบาทนะแต่พี่ใช้แค่นิดเดียวอ่ะซื้อที่ไหน มีทุกร้านที่ขายปุ๋ย
เอาโรยเลยใช่ไหมครับ
เมทาเล็กซิลเดี๋ยวผมให้ดูก็ได้พี่เป็นสีชมพูอ่ะพี่
ผงสีชมพู
เอาโรยในดินเอาโรยก่อนปลูกใช่ไหมครับ
ผสมน้ำราดเลยนะ
ผสมน้ำราดหลังจากที่เราปลูกไปแล้ว ปลูกวันนั้นก็ราดวันนั้นเลยราดไปทั้งต้นเลยครับ ครับ และผมรับรองว่า คือถ้าดินน่ะมันไม่เป็นพิษเดี๋ยวนะให้อาหารอะไรต้นไม้มันกินได้หมด แต่ถ้าดินเป็นพิษให้ปุ๋ยอะไรก็แล้วแต่เหมือนคนป่วยมันกินไม่ได้หรอกครับ เพราะนั้นผมจึงเคลียร์พื้นที่ให้มันก่อนถึงไม่มีปุ๋ยให้มันแต่มันก็หากินเองได้เพราะมันไม่มีโรคขึ้นมา เพราะว่าผมยอดนี้ผมทำให้นิวซีแลนด์ยอดนี้ทำเม็กซิโกยอดนี้ทำออสเตรเลียเลยในแค่ต้นเดียวรากเดียวเนี่ยมันจะมี3 ต้นเลย มันไม่ง่ายอย่างที่คิดนะ มันไม่ง่ายอย่างที่คิดแต่เดี๋ยวน้าจอยกับน้าเด็กพี่ใหญ่หาโต๊ะเลยต้องทำจริงๆเอา และจะรู้เลยว่ามันไม่ง่ายอย่างที่คิดนะครับ มีคมมากนะครับ
อันนี้เบอร์ 3นะครับ
ใบมันเบอร์เท่าไหร่นะ
ดูวิธีใส่มีดนะครับเดี๋ยว
นี่คือวิธีใส่มีดนะครับ
ดูเบอร์ อันนี้มันเบอร์สี่เบอร์สี่จะเป็นสี
เบอร์
พี่กรณ์เข้าไปช่วยด้วยนะ
อย่างนี้นะครับ ครับเบอร์สามเบอร์สามจากนุ่นอันนู้น
เบอร์ 4วิธีใส่มีดนะครับ
เบอร์3สีเขียวนี่
ครับเบอร์สามเขียว
เราอันเดียวกัน
และก็ถึงเวลาที่ทุกคนจะต้องลงมือปฏิบัติจริงค่ะ ก็เริ่มจากการใส่ใบมีดกันก่อนเลยค่ะ
เข้าแล้วครับดังแป๊ก ไม่ได้ อ่ะลองใส่ดูครับ
ระวังระวังมือมาก
เบอร์4ใช่ไหม
มากมากครับ
ครับเบอร์ไอ้นั่นเบอร์ 3เบอร์3ใช่ครับอันนี้ก็เบอร์3แล้วครับ
ได้มีดได้รอแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะแจกยอดนะครับ
ในขั้นตอนนี้ก็ต้องใช้ความระมัดระวังกันเป็นพิเศษเลยนะคะ เนื่องจากว่าใบมีดมีความคมมากค่ะ
นี่อันนี้เรียกเบอร์อะไรเนี่ย
อันนี้เบอร์
เข้าแล้วครับ
แล้วถ้าเราใช้ซ้ำนี่เราก็สามารถล้างแล้วก็
เช็ดอีกรอบครับประจำต้องเช็ดทุกครั้งที่ปาด
ก็คือใช้ได้ตลอดจนกว่าจะ
ใช้ได้ตลอดครับ ที่จริง สำลีแท่งนี้เนี่ยวางปุ๊บเราก็
หลังจากที่เตรียมใบมีดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ใช้สำลีชุบแอลกอฮอล์เพื่อเช็ดทำความสะอาดใบมีดค่ะ
วางไว้
จากนั้นก็เลือกยอดอะโวคาโดที่จะนำมาใช้ในการฝึกฝานกิ่งค่ะ
ผมว่าข้อมือเราก็อาจจะมีปัญหา
อ่าฮะ
แต่ว่าของผมก็จะปาดเฉียงแค่นี้ค่อยๆเลื่อนขึ้นเลื่อนขึ้นเลื่อนขึ้นอย่างนี้ฮะ
อ๋อแต่ฮะ
มันก็จะเป็นแผลเดียวอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
ครับ แต่ว่าอยู่ที่ข้อมือเรานะ
อยู่ที่ความถนัดใช่ไหม
ครับ ใช่ แต่ถ้าเกิดถนัดแบบที่ทางอาจารย์วิเชียรท่านสอนก็ ทำแบบนี้ก็ได้แต่ว่าข้อมือผมว่า
โอเคครับได้ครับ
ต้องปรับให้เข้ากับเราดีกว่า
โอเคได้ครับ
ใช่ครับ อย่างเงี้ยแล้วก็ตัดใบออกเงี้ยฮะ ปุ๊บ
พี่กรณ์
ตัดปุ๊บ
อย่างน้อยถ้าพัฒนาชุมชนทำเป็นจะช่วยคนได้เยอะเลย
อย่างนี้ครับ ถ้าเกิดมาอย่างนี้ปุ๊บ ถ้า เราเทียบพอดีแล้วเราก็ค่อยๆปาดค่อยๆปาดขึ้น
ต้องเทียบกับยอดที่เราปาดใช่ไหม
ใช่ครับตอนแรกไม่พอดีไม่เป็นไรครับแล้วก็ค่อยๆปาดขึ้นอีกเอาให้พอดี
อืม
ไม่ต้องยาวมากก็ได้หรือว่าไม่ต้องสั้นมากก็ได้แค่ให้มันพอดีแล้วก็เป็นแผลเดียวอะไรเงี้ย ครับให้เป็นแผลเดียวแล้วก็นอนมีดนิดนึงให้มันเฉือนบางๆไป
อืม ครับ
ครับ ปาดไปเรื่อยๆครับให้มันพอดี
อันนี้ชุดใหญ่
ถ้าปาดได้อย่างนี้แล้วมันพอดีกับแผลแล้วนี้เป็นแผลเดียวก็ติดได้เลย
อ๋อ
ครับแต่ว่าสำคัญคือ ท่านอาจารย์วิเชียรสอนเลือกยอดแล้วใช่ไหม
ครับผม
ครับ สำคัญมากๆเลยคือเลือกยอดครับ
วิธีการปาด
ใช่อันนี้คือสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับพอเลือกยอดเสร็จแล้วแล้วเวลาเราปาดพอปาดเสร็จแล้วให้เป็นแผลเดียวอันนี้ก็พอดีกันใช่ไหมครับ
ฮะ
แล้วพยายามอย่าเอามือไปแตะ ถ้าเกิดมือเราโดนเพราะมือเราจะมีรสชาติเค็มเนาะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับจะมีเหงื่อมีอะไรทำให้แผลมันติดเชื้อ
มีโซเดียม
ใช่ครับ ครับแค่นี้เองส่วนเรื่องความสะอาดเรื่องแอลกอฮอล์อันนี้ถ้ามีก็ดีถ้าเกิดไม่มีก็ไม่เป็นไรเราล้างสไลด์ก็ได้อะไร
ครับ ได้ครับได้
ผมจะสอนแบบสบายๆนิดนึง
ได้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 โอเคแบบลูกทุ่งลูกทุ่งหน่อย
ครับ ว่าถ้าเกิดบางทีอุปกรณ์อะไรเราไม่มีกันใช่ไหมอย่างพาราฟิล์มไม่มีอะไรก็มีเราใช้
เทปใส่ป่ะ
ใช่ไอทีมฟิล์มเทปพันกิ่งเนี้ย
ครับผม
ครับแบบยืดๆธรรมดาก็ได้
ฮะ
ครับครับตัวนั้นก็จะแน่นกว่า แต่ว่าพาราฟิล์มมันจะดีตรงอย่างหนึ่งคือมันเกาะได้ดี
มันสะดวกด้วยฮะ
ครับ ใช่มันนิ่มเวลาเราเกาะปุ๊บยอดมันไม่หลุดออกจากกันเนี่ยครับแต่ว่า ผมก็ต้องใช้พาราฟิล์มช่วยเพราะ ไอใช้เทปยืดช่วยด้วยเพราะว่าพาราฟิล์มมันจะแตกเร็วเวลาถูกแดดเงี้ยครับ
อืม อืม
ครับ ใช่ครับ
ได้ไหมฮะ
ลองปาดไปเรื่อยๆหรือว่าอาจจะตัวนี้อาจจะลองปาดแบบที่ผมว่านี่ก็ได้
เป็นไงครับอาจารย์
ปึ๊บอันนี้ก็จะง่ายง่ายเลยครับตัวนี้ใช่ไหมครับอย่างเงี้ยครับ
อืม มันอยู่ที่เนาะ
ครับ
ความชำนาญของแต่ละคนอะ
ใช่ครับแล้วแต่คนถนัดครับผม ปึ๊บอย่างนี้ก็ได้
ครับ
ครับของผมบางทีก็แค่นี้ถ้าเกิดได้กับต้นตอปุ๊บก็เอาเลย ครับ
เอาเนี่ยครับ รัดเอา
ที่จริงเราขยับสายแล้วมันช้ำที่ผมว่า
ทีละนิดทีละนิดนะครับ เนี่ย นี่คือ ใส่ไป พันไปก่อนแล้วเราก็บีบให้มันแน่นๆให้มันสนิทนะครับ พันสัก
ให้อากาศเข้าได้
ครับ สัก 3-4 รอบเอาจน
มันแน่น
ให้มันแน่น
แล้วยางจะลิ้นออกตรงไหนไม่ได้เลยที่นี่มันจะส่งเข้าหาของมันอีก
นะครับ เนี่ยเราก็จะพันให้มันประมาณอย่างเงี้ย
แต่ว่า
พันไปเรื่อยๆครับ จนกว่ากะแผ่นเดียวให้มันได้ยอดหนึ่งอะครับ
ยอดละแผ่น
ครับยอดละแผ่นครับ แล้วเราก็พันไปเรื่อยๆให้มันหนาๆแล้วก็บีบบีบให้มันแน่นๆครับ อย่างเงี้ย
อยู่ตรงไม่ให้มันกระดุกกระดิก
อย่างนี้ครับ ครับไม่ให้มันกระดุกกระดิก หมดสิทธิ์ที่จะกระดุกกระดิกแล้วครับทีนี้
ไม่ให้มันเคลื่อนได้ไม่ให้อากาศเข้าได้
นี่พอก่อนครับ ทีนี้พอ อย่างนี้แล้ว เราก็เฉือน ยังไงเฉือนกิ่งพวกเนี้ย
อืม
เนี่ยมีดตัวเล็กเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเอามาเฉือนตัวนี้แหละครับ
อืมมีตัวเล็กมันเสียงจริง
เฉือนยาก
แต่อันนี้ไม่ต้องไปพันมันใช่ไหม
พันครับเดี๋ยวผมจะพันให้ดูนะครับ
เดี๋ยวไปพัน
พันครับ คือเราไม่ต้องใช้ถุงซิปนะครับ
อืมไม่ต้องใช้ถุงซิปใช่ไหม
อันนี้ดึง
รับเลย
อันนี้จะยืดให้มันสุดๆไปทีนี้ก็ไปเลยครับรอบเดียวครับ
รอบเดียว
นี่ครับ
นี่คือลดการคายน้ำใช่ไหมครับ
ครับ นี่ครับ เอาให้แค่สุดแค่นี้ เอาแต่แค่รอบเดียวก็พอครับ
อย่าเกินรอบ
ไปข้างบนครับสองรอบเนี่ยจะแกะเราจะช่วยมันยากๆหน่อย แกะยาก
อันนี้ก็คือเสร็จแล้วใช่ไหม
เสร็จแล้วครับ
ครับ
แล้วก็เอาไปรดน้ำ
เอารดน้ำได้ทำปกติแต่อย่าไปตากแดด ไว้ในร่มตลอด
โอเคฮะ
ก็ต้องขอขอบคุณสวนฉัตรระวีค่ะ ที่ได้นำเครื่องดื่มน้ำนมอะโวคาโดและเครื่องดื่มชามะนาว มาให้ดื่มกันในกิจกรรมวันนี้ค่ะ
อร่อยมากอร่อยเนาะ
เขย่าอย่างเดียวนะ เนื้อเยื่อมือหนึ่งของเมืองไทย
มีอะไรนะชา
ใช่ครับ
ชาอีกหนึ่งครับ ชาอะไรครับคุณโย ชามะนาว
ชามะนาว
ครับผม
อย่างต่ำๆถ้าเป็นต้นออกก็ปีหนึ่งครับ
รสชาติเป็นยังไงบ้างครับ พี่ครับรสชาติเป็นยังไงบ้างครับ รสชาติน้ำนมอะโวคาโด
ในความรู้สึกของผมนะก็คือ มันจะกลมกล่อมแล้วก็ค่อนข้างมัน
ใช่ไหม
คืออะโวคาโดยังไงก็คือรสชาติของเป็นเอกลักษณ์ของมันอยู่แล้ว
ใช่ไหม
ด้วยของอะโวคาโดเองนะครับ ซึ่งแต่สิ่งที่ผมชอบเขามากที่สุดก็คือเคยคุยกับเขาว่าผมชอบการออกแบบ packaging เขามากนะซึ่ง ดูแล้วมันน่าทานในความรู้สึกของผมนะแต่เรื่องรสชาติไม่ต้องห่วงอยู่แล้วส่วนจตุวีเขาทำคุณภาพทุกอย่างแม้กระทั่งอินทผลัม เขาก็ทำอะโวคาโดในส่วนของปีเตอร์แฮทด้วย
โอเคครับผม
แล้วก็เป็นชามะนาวอะไรต่างๆ
ได้ครับเดี๋ยวยังไงก็ขอบคุณมากนะครับถ้าใครอยากกินก็เดี๋ยวต้องมาลองเองเนาะ
search เข้าไปที่สวนฉัตรวีก็เจอเลยครับ
โอเคนะ
ฟูตตาไทโนแล้วก็โกลเด้นนำเข้าจากไต้หวันทั้งหมด เป็นส่วนใหญ่
พอตัดก้านตรงนี้
ใช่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  มาร่วมเฟรมกันหน่อย
ครับครับน้ำแสง
มาเข้ามายืนใกล้ๆเดี๋ยวพัฒนาชุมชนของเรามา
ไม่เห็นหน้าคนแจกเลยครับ ยังไม่เห็นหน้าคนแจกยังไม่ได้ถ่ายครับ
<laughs>
ชุบเข้าด้านหน้าตัวเล็กมองเห็น ชุดเล็กเข้ามาได้ ครับผม
คนเอาของมาให้ใจคอไม่ค่อยดีแล้วล่ะคนเริ่มเยอะขึ้น
ไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้ครับ
ช่อง YouTube บันทึกด้วยนะครับ ตะแคงได้นะ
โอเคนะครับนี่คือน้ำนมอะโวคาโดนะครับจากไร่อะไรนะครับ สวนจันทวีนะครับโอเคนะครับได้เลยขอบคุณนะครับ ทุกคนก็เดี๋ยวทำกันแบบเฮ่เนาะจะได้เป็นแบบว่า
ผมมีสูตรให้ด้วยนะครับ
ได้ โอเคเดี๋ยวก็ยกมือขึ้นให้เป็นแบบรวมพลังหน่อยนะ นับหนึ่งนับสองนับสามเฮ้นะครับโย โอเคนะครับนี่ครับขอบคุณนะครับทุกคน
ขอบคุณพี่โยมาก ให้เราพร้อมนิดหนึ่งแล้วก็จะ กลางสวนเลยในช่วงหน้าหนาวแล้วก็เชิญคนเก่งๆเจ้าของซีพีเจ้าของเซ็นทรัลเจ้าของอะไรแล้วก็อาจจะเป็นอิสราเอลหรือแรงแต่ที่เกี่ยวกับทั่วโลกนะแล้วเราก็มาหาจุดยืนของอะโวคาโดในเมืองไทยให้ได้ผมคิดว่าน่าจะเดินไปถึงจุดนั้นได้ก็ขอการสนับสนุนจากทุกคนด้วยแล้วกันไม่ต้อง
แล้วก็ผมเชื่อว่าจะมี องค์ความรู้อีกหลาย ๆ อย่างที่ จะนำมาที่นี่นะครับ ก็ให้ทุกคนติดตามนะครับ ผมเป็นคนหนึ่งที่เฝ้าติดตามนะครับ แล้วก็ชื่นชมนะครับที่ ให้ความรู้แบบไม่มีกั๊กนะครับ ก็ ดีใจนะครับที่มีบุคคลอย่างพี่วิเชียรเจ้าของสวนแห่งนี้นะครับ ดีใจมากครับ แล้วก็
ทั้ง3สวนทั้งทุกคนที่ทำทั้ง3คนผมมีความเชื่อว่าสิ่งที่มาถ่ายทอดได้กับพวกเราก็คือเพื่อเป็นประโยชน์ส่วนรวมและก็ทุกคนไม่หวงวิชากันซึ่ง วันนี้ทุกคนโชคดีมากที่เข้ามาเรียนรู้แล้วก็เราได้รับเกียรติจากทั้ง3สวนเพราะฉะนั้นในฐานะของพวกเราที่เข้าร่วมเรียนรู้ทุกคนตบมือให้กับทั้ง3คน